รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรม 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 ดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรม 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 ดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมกันค่ะ
วันนี้เราไปชมภาพบรรยากาศงานกฐินสามัคคีของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรมที่ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีกันครับ ในงานนี้ประชาชนต่างเดินทางหลั่งไหลมาร่วมงานบุญกันอย่างเนืองแน่นด้วยแรงศรัทธาเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีโรงทานอาหาร เครื่องดื่ม ขนมหวานจากประชาชนผู้ใจบุญมาช่วยกันออกร้าน เรียกได้ว่าเต็มพื้นที่ลานหน้าวัดกันเลยทีเดียวครับ ปัจจัยบุญของผู้ใจบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานกฐินสามัคคีของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรมในปีนี้จะถูกนำไปสมทบทุนการดำเนินงานก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ที่ใช้รองรับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญที่วัดสนามชัยแห่งนี้ด้วยครับ หลังจากคณะกองบุญกองกุศล คณะเจ้าภาพกฐินสามัคคีต่างเดินทางมาถึงวัดสนามชัยกันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว พิธีทอดกฐินสามัคคี 2563 จึงเริ่มขึ้น เรามาชมภาพบรรยากาศพร้อมร่วมอนุโมทนาบุญกันเลยครับ หากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่เคยมาวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ลองมาชมสิ่งที่น่าสนใจทางนี้กันก่อนนะครับ ที่วัดสนามชัยแห่งนี้ มีหลวงพ่อพุทธชัยมงคลที่ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี และพื้นที่อื่นๆจำนวนมาก ต่างให้ความเคารพนับถือ เป็นที่พึ่งทางใจ โดยองค์พระประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลังเก่า เมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยือน ต้องไม่พลาดที่จะไปกราบสักการะบูชาให้ได้เลยนะครับ ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมยังมีหลวงพ่อทันใจของวัดสนามชัยที่ก่อสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมกัน ก่อจนเป็นรูปพระปฏิมากรที่มีความงดงาม อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เมื่อมาถึงวัดสนามชัยแล้ว อย่าลืมมากราบสักการะบูชา ขอพรหลวงพ่อทันใจของวัดสนามชัยสักครั้งนะครับ และที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรมยังมีไอ้ไข่ ให้คุณผู้ชมได้เดินทางมาสักการะตามความเชื่อส่วนบุคคลด้วยครับ เรียกได้ว่ามาที่วัดสนามชัยแห่งนี้ได้ไหว้พระขอพร เกิดสิริมงคล อิ่มบุญอิ่มใจ มีกำลังใจในการประกอบอาชีพ เพื่อครอบครัว และบุคคลอันเป็นที่รัก โดยคงอยู่ในศีลธรรมความดีครับ นอกจากงานบุญกฐินสามัคคีที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ยังมีอีกหนึ่งงานบุญ คืองานบุญบวชเนกขัมมะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี โดยจะจัดให้มีกิจกรรม รักษาศีลปฏิบัติธรรมขึ้น ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป อีกทั้งในงานยังมีการจัดสลากผลไม้ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะร่วมกิจกรรมบุญ รักษาศีลปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสามารถติดต่อสอบถามได้ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คุณผู้ชมสายบุญพลาดไม่ได้ทีเดียวครับ
ก็ขออนุโมทนา สาธุ ธรรมดาญาติโยมที่สละทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อย ในการที่ ทอดกฐินในปีนี้ ทุกบาททุกสตางค์อาตมาภาพจะนำไปใช้สอยในเรื่อง จะสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ เวลานี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ และขอให้บุญกุศลอันนี้นะว่าให้บรรดาญาติโยมประสบแต่ความสุข มีความเจริญคิดอะไรให้สมมาตรปรารถนา และขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม